สวัสดีท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์วีคลี่ทีนิวและทีมงานนะครับ วันนี้ผมมาที่ทางขึ้นรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำบลห้วยมะไฟนะครับ น้องข้างบนนี้มีรอยพระพุทธบาทเหรอ
ครับ
ไกลไหม
ก็ไกลอยู่ครับ
ประมาณ
1 กิโลครับ
1 กิโลอ่ะพาไปดูกันหน่อยไป ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์วีคลี่ทีนิวและทีมงานนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อยู่อำเภอบ้านบึงตำบลห้วยมะไฟนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมากราบพระที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์
เจริญพรเลย
พระอาจารย์มาอยู่นี่นานเท่าไหร่แล้วฮะ
มาอยู่ที่นี่ก็ พรรษาที่2แล้ว
พรรษาที่2
พรรษาที่2
ครับผม ปกติแล้วหลวงพ่อพระอาจารย์บวชที่อื่น
บวชที่วัดพยอมอำเภอบ้านบึงเนี่ยจ้ะ แต่ว่าบวชมา
วัดพยอมเนาะครับผม
ประมาณ 8 พรรษาแล้ว
8 พรรษาแล้วแล้วก็
ก็เราก็ปฏิบัติธรรมไปไปมาๆอยู่สถานที่เนี้ยอยู่
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นทางการก็คือว่า2 พรรษาที่จำอยู่ที่นี่
อ๋อที่นี่2 พรรษาแล้ว แต่ที่นี่เป็นสำนักสงฆ์ไม่มีพระอุโบสถไม่มี
ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าสำนักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์
เป็นที่พักสงฆ์อ๋อครับผม
เป็นพักสงฆ์
แล้ว หลวงพ่อคิดว่ามาอยู่ตรงนี้จะทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนชาว ที่ห้วยมะไฟฮะ
ตรงนี้ก็ เราก็ชี้แนะให้เขาสวดมนต์นะ
ครับผม
ทำวัดเช้า
ฮะ
แผ่เมตตา
ครับผม
ก็
อืม
เวลามีงานสำคัญหรือว่า เกี่ยวกับกิจกรรมในกิจกรรมก็จะแนะนำให้เขามาถือศีล
อืม อืม
สวดมนต์ถือศีลซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะ
ครับ
ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมมือเป็นอย่างดีตรงนี้
ครับผม คือ คนบริเวณนี้เขาก็ได้ทำบุญกับหลวงพ่อเนาะ คือทุกคนนะฮะ คนไทยก็ มีพระสักรูปหนึ่งเช้าได้ใส่บาตรนะฮะได้ถือศีลร่วมกับพระอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราเป็นคนไทยเราก็นับถือศาสนาพุทธนะฮะทุกอย่างก็ อยากให้หลวงพ่อช่วยเหมือนกับว่าเวลาเขาเดือดร้อนมาเขาอาจจะไม่มีที่ปรึกษาหารืออะไรทำนองเนี้ยนะฮะเขาก็จะมาหาหลวงพ่อ เออ ผมเคยอยู่บริเวณนี้มาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะฮะ
จ้ะ
ก็ สมัยหนึ่ง มีลุงโม่อยู่ตรงนี้ฮะผมเป็น น้องลุงโม่นั้นเป็นพี่เขยผม
จ้ะ
นะฮะแล้วผมก็ได้จากตรงนี้ไป ผมกลับมาอีกทีก็จำไม่ได้แล้วว่าบริเวณนี้มันเป็น ขับรถก็หลงนะฮะแต่เพื่อนแนะนำมาให้หาหลวงพ่อ
อ๋อ จ้ะ
ผมอยากช่วยหลวงพ่อนะฮะ ทำอะไรก็ได้ฮะให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว จิตใจให้กับคนที่มากราบไหว้หลวงพ่อ แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมอยาก ให้หลวงพ่อชี้แนะฮะว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็สิ่งที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวมันก็ ตรงเนี้ยแหละตรงจุดที่ให้ญาติโยมเนี่ย เน้นไปทางสวดมนต์ถือศีล
อืม
ทานศีลภาวนาพวกนี้ การทำทานการถือศีล
หลวงพ่อโทรศัพท์มาใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
นาฬิกา
อ่าฮะฮะ อืม หลวงพ่อ อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหมล่ะถ้าสมมุติว่าผมไปขออนุญาตท่านนายกได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำในส่วน ก็เขาก็เป็นโครงการของเขาอยู่แล้วโครงการรอยพระบาทบ้านบึงจาก
เหรอ เหรอ
ทางวัฒนธรรมเขา
อ๋อ
ทำเป็นโครงการอันนี้
อืมอืมอืม
เพิ่งเสร็จไปเมื่อไม่
ผม
เดือนที่แล้ว
อ
นะที่ว่าเทิดไทย
ืม
มีการเทิดไทย ในหลวง
อืม
กับ องค์พระเทพสององค์นี้
อ๋อครับผม
เทิดไทยครบรอบอายุ
อืม
นะ
เมื่อกี้หลวงพ่อเล่าถึงพระพุทธรูปที่อยู่ในตู้เนี่ยฮะรูปปั้นเนี่ยฮะ
พุทธรูปนี้ก็ประวัติความเป็นมาก็ ตอนนั้นนิ
อ๋อฮะ
มิตตอนช่วงประมาณตีห้า เศษๆก็
ได้อยู่ที่นี่ไหมที่นิมิต
ไม่ อยู่บนเขา
อยู่บนเขาครับผม
ก็นั่งสมาธิเนี่ยจน นั่งสมาธิในท่านั่งหล
ครับผมั
บแต่ว่าอยู่ลักษณะ กึ่งหลับกึ่งตื่น
อืมฮึ
ก็นิมิตเกิดขึ้นมา องค์ท่านเนี่ยลอยอยู่บนฟ้าแต่ไม่ได้อยู่ลักษณะ
อืม
ไม่ใช่ลักษณะนี้เป็นลักษณะการนั่งสมาธิ
ครับผม อันนี้ทำเหมือนหลวงปู่โตเนาะ
เป็นไฟเบอร์กลาส
อ๋อ
เขาทำเหมือนเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นไฟเบอร์กลาสหมดเพราะว่า
อ๋อไม่ใช่หลวงปู่โตที่ ลักษณะอย่างเงี้ยฮะ
จ้ะใช่
ฮะ
องค์สมเด็จโต
เพราะว่าหลวงปู่โตจะนั่งทำอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้ว
ใช่
ผมไม่เข้าใจนะฮะว่า ปางเนี่ยเป็นปางอะไรอย่างเงี้ย
ปางนี้ก็คือก็จะบ่งบอกถึงลักษณะ คนก็ตีได้หลายแง่หลายมุมก็คือว่า สำหรับ พระอาจารย์เองเนี่ยก็ จะตีในลักษณะของคุณงามความดี กับ
อืม
เขาเรียกว่ากุศลกับอกุศล
อืม
กุศลจะอยู่ข้างบน
อืม อืม
อกุศลอยู่ข้างล่าง
ครับ
ตีความหมายอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะตีบาปกับบุญ
อืม
ตีในนี้อย่างนี้ก็ได้
อ
นะหื รือว่า
ม
กรรม เขาเรียกกรรมใช่ไหม
อืม
กรรมของบุคคลที่เกิดมาก็
มีกรรม
มีกรรม
อืม
มีกรรม
นี่หลวงปู่โต
ใช่ โตพรหมรังสีนะ
<laughs> ครับ
แล้วกำเนิดอันนี้ก็จะ
ปู่โต
องค์หลวงพ่อโสธรนี้ก็จะเป็นทางเจ้าคณะ รองเจ้าคณะจังหวัด
อ๋อครับผม
มาถวายให้เป็นส่วนตัวให้
อืม
เป็นใช้ประโยชน์สาธารณะกับประชาชนที่มากราบไหว้กัน
ไว้กราบไหว้ อืม
ก็ได้นิมิตเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในบนภูเขานะท่านจะนั่งอยู่บนภูเขาองค์ใหญ่มากในนิมิต
อืม อืม อืม
จะยิ้มให้ถึง2 ครั้ง เป็นลักษณะนี้
อืม อืม
ก็เลยเดินเล่าให้เจ้าอาวาสฟังแล้วก็เดินทางมาที่นี่ เพื่อขอทาง
อ๋อ
พระผู้ใหญ่
ฮะ
ทางเจ้าคณะ ให้อนุญาตให้เรามาจำพรรษาที่นี่
อืม ได้ จดเป็น ที่พักสงฆ์หรือว่า
เป็นที่พักสงฆ์ธรรมดา
แต่ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้จดทะเบียนถ้าจดทะเบียนก็จะเป็น
อ๋อ
ถ้าจดทะเบียนก็เป็นสำนักสงฆ์นะลองมาขึ้นมาทางทะเบียนเป็น
ครับผม ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นวัดก็จะต้องเป็นโบสถ์ขึ้นมาเป็นโบสถ์
อืม
ถ้าจะเป็นวัดได้ต้องเป็นมีโบสถ์นะมีโบสถ์จะขึ้นทะเบียนได้
อืมอืมอืม
นะ
หลวงพ่อกะว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไปไหมอะ
ค่ะอยู่ก็ขึ้นตามอยู่กับบุญของเรา ขึ้นอยู่กับบุญ
อืม ไม่ถ้าหลวงพ่อจะอยู่ที่นี่ตลอดไปก็
<laughs> ก็ตั้งใจว่าจะ ญาติโยมที่มาเนี่ยก็จะโบสถ์ ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
ให้สมบูรณ์ทำหน้าที่ให้เต็มที่
ผมยังไม่ทราบหลวงพ่อชื่อ ให้เรียกว่า
ชื่อพระอาจารย์กิตรีกิติโกกิตรี
จิตตรีนะฮะ
จ้ะกิตรี
จิตตรีจิตติโกครับ มีคนเรียกง่ายๆชื่อง่ายๆไหมฮะ
ก็เรียกพระอาจารย์ส่วนมากจะเรียกพระอาจารย์กัน
เรียกพระอาจารย์
จ้ะ
ครับผม เออ คือผมไปทำมาทั่วประเทศไทยนะ
จ้ะ
คือ เราจะทำส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมพระพุทธศาสนาสองอย่าง ควบคู่กัน ที่ไหนก็แล้วแต่ฮะถ้าสมมุติว่ามีงานมีธุรกิจอยากประชาสัมพันธ์ผมก็ทำให้เพื่อ ให้คนไป ในที่ต่างๆในชนบทต่างๆนะฮะ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นปีหนึ่งทำเงินมหาศาลให้กับรัฐบาลไทย ถ้าคนไปเที่ยวในพื้นที่คนในชนบทนั้นๆเขาก็จะมีเงินหมุนเวียนใช่ไหมฮะคนมาเที่ยวก็จะ นำเงินมาใช้จ่ายที่พักอาศัยอาหารการกินต่างๆนะฮะ ถ้าหลวงพ่อ ตั้งใจพระอาจารย์ประทานโทษ ตั้งใจจะพัฒนาบริเวณนี้ ผมอยากช่วยหลวงพ่อนะ
ก็วันที่15เนี่ยก็จะเทลาดยางตรงนี้
เหรอฮะวันที่ 15 เนี่ย
จากที่ 15 ที่จะถึงเนี่ย ตีทุนทรัพย์อยู่ประมาณ 120,000 กว่าบาท
ทางเทศบาลเขาไม่ช่วยเหรอฮะ
เทศบาลไม่ช่วยก็ หมายความว่าก็คือว่าเรียกศรัทธาจากญาติโยมนั้นก็
อ๋อครับผม
พอได้อยู่ ถ้า
อืม
มันก็ไม่เหนือกว่าบาแรงตรงนี้
เอ่อ หลวงพ่อเป็นผู้จ่ายเงินเหรอ
ก็ทางญาติโยมเป็นเจ้าภาพกัน
อ๋อเป็นเจ้าภาพครับผม
ที่มาเนี่ยแหละเราก็บอกบุญเขาอะไรเป็นเจ้าภาพ
อ่าฮะ
จ้ะ
นั่นแหละฮะหลวงพ่อครับอะไรก็แล้วแต่ฮะถ้าสมมุติว่าที่ไหนก็แล้วแต่ฮะถ้ามีคนไปเยอะๆไม่ใช่ดีเฉพาะหลวงพ่อนะฮะหมายถึงชาวบ้านแถวๆนั้นเขาก็จะดีด้วย
จ้ะ
เขาก็จะมีเงินหมุนเวียน คนมาเที่ยว ต้องซื้ออาหารการกินต้องที่อยู่อาศัยต้องทุกอย่างนะฮะ เขาต้องใช้จ่ายเงินใช่ไหมฮะถ้าหลวงพ่อสามารถ นำคนมาในพื้นที่ได้เยอะเท่าไหร่ประชาชนก็จะร่ำรวยขึ้นมากขนาดนั้น หนึ่งเราช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนาสองชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณเนี้ยถ้ามีคนมาเยอะๆเขาก็จะมีรายได้ ใช่ไหมฮะ เงินมันจะมากับคนที่มาเที่ยวฮะใช่ไหมฮะ
ใช่
หลวงพ่อ ที่ผมพูดเนี้ยหลวงพ่อเห็นด้วยไหม
ก็ต้องปรึกษาทางคณะกรรมการอีกทีหนึ่งเพราะว่าทางนี้ก็มีคณะกรรมการเขา
<laughs> หลวงพ่อมีเบอร์เขาไหม
เบอร์มี
มีเดี๋ยวผมขอหลวงพ่อไปเนาะแล้วผมโทรคุยเขาว่าเอ้ยช่วยกันทำไหม
จ้ะ
เพื่อให้ บริเวณนี้มันเจริญแล้วก็จะมีเงินเข้ามาแล้วผมยินดีฮะผมยินดีที่จะ ทำเพราะว่าผมเป็นเด็กโตที่เนี้ย ผมอยากเห็นผลงานที่ว่าผมทำแล้ว มีคนรู้จักมีคนมาหาชาวบ้าน ได้มีเงินหมุนเวียนในชนบทเนาะ
จ้ะ
ชนบทก็จะเจริญหลวงพ่อ